สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศ ดีมากเลยค่ะ แจ่มใสมีลมนิดๆออกจะหนาวหน่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วค่ะ แต่ว่าเอี้ยงก็กำลังจะไปสถานทูตแล้วค่ะ ไปรับพาสปอร์ต เมื่อวานเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าพาสปอร์ตเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็ต้องรีบหน่อยนึงนะคะ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของที่นี่อีกวันหนึ่ง ไม่งั้นก็ต้องคอยจันหน้า โอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้คะเนี่ย สงสัยว่า ไม่ได้ออกมาเดิน แบบเดินระยะทางไกลนะคะ พูดไปก็เหนื่อยลิ้นห้อยหอยแหบๆเลยนะคะนี่ ไม่มีผู้คนนะคะนี่ ต้นไม้เขียวมากเลย ไปค่ะ ไปคอยขึ้นรถโดยสารดีกว่า ก็ลงจากรถ บัสแล้วนะคะ ก็มาต่อเมโทรไปนะคะ ประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ก็จะไปถึงไปกันค่ะ ก็มาถึงนะคะ ลงรถเมโทรแล้วก็รีบเดินจ้ำๆเลยนะคะนี่ กะว่าจะใช้ตั๋วให้เกิดประโยชน์ค่ะคือครั้งเดียว แล้วมาถึงนี่ ที่สวนนี่เขามีอะไรเอ่ยบรรยากาศหน้าร้อน ว้าว สวยนะคะ ก่อนหน้านั้นที่มาไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้เหมือนว่ามีงานจัดเลี้ยงหรือว่าเป็นอะไรคะ เฮ้ย ก็สวยนะคะ เหมือนมาถูกเวลานะคะนี่ โอ้ยเหนื่อยค่ะเหนื่อย เดินจ้ำแบบไม่เกรงใครเลยนะคะ งานอะไรเอ่ย อะไรก็ช่างเขาเถอะค่ะ ไปเอาพาสปอร์ตดีกว่านะคะ จะได้รีบกลับ ก็รับพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เปิดดูพาสปอร์ตตัวเองนะคะ รับไม่ได้ค่ะ คือหน้ามัน เต็มจอเลยนะคะ ไม่เหมือนอันเล่มเดิมนะคะ เล่มเดิมยังโอเคพอคือพอดูได้นะคะ พอมาเล่มใหม่นี่คือเต็มจอเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราไปกันดีกว่านะคะอ๋อลืมบอกไปนะคะ ที่นี่หน้าร้อนของที่นี่นะคะเขาก็จะมีตลาด แบบว่าคือตามสวนสาธารณะจะมีการวางขายของอะไรอย่างนี้นะคะยังเพิ่งนึกออกนะคะ ก็จะมีอยู่ทุกที่เลยค่ะในเมือง มาทีไรนะคะ ก็ที่จะถ่ายไม่ได้นะคะ ตรงซุ้มนี้สวยทุกทีเลยนะคะหลังจากที่อยู่ที่ร้านนารามอซื้อบางอย่างนะคะ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาที่ ซุปเปอร์ทั่วไปนะคะ จะมาตามหาบางอย่าง ไปชงกินนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกัน ไหมคะยังต้องเดินหาก่อนนะคะนี่ จำได้มันอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดินก่อนนะคะ ก็น่าแปลกนะคะว่าห้างชื่อเดียวกันแต่ว่าบางอย่างไม่เห็นมีเลยนะคะ กำลังมองหาอยู่นะคะ นี่จำได้ว่า ต้องเป็น S Market นะคะ ไม่มีค่ะ ต้องไปที่ใกล้บ้านแน่เลย จะเป็นลักษณะเหมือนพวกชงดื่มที่ให้กับอะไรนะคะ ประมาณลักษณะ โอ๊ยบอกไม่ถูกค่ะ จะโชว์ให้ดูอยู่นะคะจากซูเปอร์นะคะตอนแรกเดินไปแล้วนะคะ ว่าจะไม่แวะร้านไทยแต่ก็เปลี่ยนใจกลับมาแล้วค่ะ เผื่อได้สักอย่างหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เข้าร้านไทยก่อนแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ หิวแล้วค่ะข้าวหิวมากๆตอนนี้ค่ะ ขนาดหิวข้าวนะคะ ยังมีเวลาถ่ายคลิปให้ดูนะคะอันนี้ครีมโอเคค่ะครีมเทียมนะคะ กาแฟก็มาแล้วนะคะ ของบางอย่างเริ่มมาแล้วค่ะ เอี้ยงจะมาหาไอ้ คงจะได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะไปกินสักหน่อยหนึ่งแล้ว เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ไปดูอย่างอื่นก่อนแป๊บหนึ่ง ก็อยู่ที่ฝั่งมาม่านะคะก็จะมาเอาเขาเป็นอะไรเอ่ย เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยกึ่งสำเร็จรูปค่ะ จะเอาไปหลายๆแบบเลย อันนี้น้ำใสเส้นหมี่ หมูน้ำตกเย็นตาโฟไม่มีต้องไปซื้อเครื่องทุกอย่างข้ามไปค่ะ ก็จะมาซื้อไอ้นี่แหละค่ะ น่าจะอร่อยนะคะ เขามี 2-3 แบบให้ดูนะคะ เอาไปหมดแล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่ออกจากร้านไทยแล้วก็เดินเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ธรรมชาติสองข้างทางจะ ดอกไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะจะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะเจอแต่ความเขียวขจีของอันนี้นะคะที่ยังพาเดินเหมือนทุกครั้งที่ออกมาข้างนอกก็คือ จะพาเดินกลับบ้านจริงๆนะคะใช้เวลาก็ครึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ถึงค่ะ20 นาทีประมาณนี้แหละค่ะถ้ายังเดินเร็วก็อาจจะเร็วกว่านั้น จะไม่มีดอกไม้ให้เห็นแล้วนะคะ ก็จะมีแค่ประปรายเหมือนเดิมแล้วค่ะเดินกันดีกว่านะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมาถึงสะพานแล้วนะคะก็เลยได้ถ่ายให้ดูนะคะว่า เขาซ่อมรางรถแต่ว่าเป็นรางรถไฟว่ารางรถเมโทรนี่แหละค่ะแล้วดูเต็นท์ขาวๆนะคะเขาสร้างครอบคือครอบตรงเลนที่รถวิ่งไปถึงสุดนู่นเลยนะคะสุดสายแม่น้ำเลยนะคะ เขาก็ทำงานแบบโอเคนะคะอยู่ในร่มไม่เหมือนบ้านเรา